มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน อืม เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อเสี่ยตินเวลากินข้าว เราบ่ตั้งใจกินเด้
มัน ข้าวนี่มันไม่มีรสชาติ
กินข้าวไรเบอรี่บอกข้าวมีประโยชน์บอกว่ามีรสชาติ
ถ้าภาษาเขมรก็เวียมันเมียนเจียด
ฮะ
เวียมันเมียนเจียด
มันเมียนเจียด
บายมันเมียนเจียด มันไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลยมัน แบบจืดๆอ่ะ
นี่แหละข้าวที่มีประโยชน์
ก็เลยไม่อร่อย ก็เลยต้องกินไปเรื่อย
ค่อยๆกิน
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อน
ปลากระนี้
ไม่ไม่ปลาเนื้ออ่อน ปลากระแยงมันจะมี มันจะมีอ่าอะไรนะ มี